สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นิ้งจะพาทุกคนไปร้านหนังสือที่เหมือนอยู่ในโลกเวทมนต์เป็นร้านหนังสือที่สวยที่สุดในเทียนจีน โอ้โหลมแรงมาก
นี่ไงเวทมนต์
เวทมนต์
ไหนบอกคอนเซ็ปต์ของแต่ละคนที่จะไปค่ะ
วันนี้ฉันเป็นนักเรียนที่ไม่ดี
นี่
ทำไมถึงไม่ดีอ่ะ เธอก็เป็นทุกวันนี่เอ้า
แรงไป ถึงแล้วทุกคนเราใช้คาถาหายตัวมา ปิ้ง ทุกคนบอกตรงๆว่าตั้งแต่มาอยู่จีน นี่เป็นครั้งแรกที่มาร้านหนังสือ ซึ่งอยู่ไทยฉันก็ไม่ได้ไปร้านหนังสือค่ะ ไปคือตอนเด็กๆขี่จักรยานไปร้านเช่าการ์ตูนนับปะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
ร้านหนังสือที่นี่เรียกว่า zhongshuge เป็นร้านหนังสือระดับ high-end มีหลายสาขาในจีน ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องการออกแบบสุดล้ำ เหมือนพิพิธภัณฑ์ศิลปะมากกว่าร้านหนังสืออีก ประตูทางขึ้นออกแบบเป็นทรงโค้งให้ความรู้สึกเหมือนอุโมงค์ทะลุมิติเลย บันไดที่นี่ถูกออกแบบมาให้เป็นบันไดวนคล้ายคลื่นที่เต็มไปด้วยหนังสือจนถึงชั้นบนสุด แค่เดินขึ้นบันไดก็รู้สึกเหมือนความรู้กำลังหมุนรอบตัวเราอยู่ ถ้ามองตรงกลางจากมุมด้านบนจะเหมือนหลุดเข้าไปในหนังแฟนตาซีเลย นี่ฉันกำลังอยู่ในโลกแห่งเวทมนต์หรือเปล่า ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะ แต่ที่นี่เขาแบ่งโซนดีมาก มาดูกันว่าแต่ละโซนมีอะไรน่าสนใจบ้าง
มาเริ่มกันที่โซนแรกกันเลยดีกว่า ตรงนี้จะเป็นโซนหนังสือทั่วไป ว่าจะพาทุกคนมาดูหนังสือ แต่เจอการออกแบบของที่นี่เข้าไปถึงกับหลุดโฟกัสเลยทุกคน การตกแต่งภายในของที่นี่เป็นการตกแต่งแบบ Mirror Illusion Design Mirror Illusion Design คือการออกแบบโดยการใช้กระจกเพื่อสร้างภาพลวงตา ไม่ค่อยเห็นร้านหนังสือที่ไหนทำแบบนี้เลย คือมันว้าวมาก แล้วถ้าเดินลึกเข้ามาอีกฝั่งซ้ายมือก็จะมีมุมลับด้วยทุกคน เขาจะจัดชั้นหนังสือเป็นเหมือนเขาวงกตเลย แล้วก็มีมุมแอบๆไว้ให้นั่งอ่านหนังสือชิวๆริมหน้าต่างด้วยนะ แถมมุมนี้ก็ยังเป็นมุมถ่ายรูปยอดฮิตอีกด้วย โซนนี้นอกจากจะเป็นมุมที่สวยจนต้องหยุดถ่ายรูปแล้ว ก็ยังเป็นโซนที่มีหนังสือหลากหลายสุดๆเลยทุกคน มีทั้งหนังสือวรรณกรรมจีน วรรณกรรมต่างประเทศ การตลาดศิลปะ แล้วก็มีหนังสือของเด็กด้วยนะ มีทั้งหนังสือการ์ตูนแล้วก็หนังสือฝึกสำหรับเด็กน้อย เป็นโซนที่มีเด็กเยอะที่สุดในร้านหนังสือนี้เลย เพราะเขามีห้องสำหรับเด็กน้อยด้วย ร้านหนังสือนี้คือออกแบบมาให้สำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆ เดินออกมาจากโซนเมื่อกี้ปุ๊บก็จะเห็นโซนหนังสือฝั่งตรงข้ามแบบนี้เลย เพราะที่นี่ทุกชั้นจะเป็นการใช้ผนังกั้นใสทำให้เห็นฝั่งตรงข้าม มองไปจากฝั่งนี้ก็คือสวยอยู่นะ เดี๋ยวเราเดินไปดูอีกฝั่งกันดีกว่า ว้
มาถึงอีกโซนที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของร้านหนังสือ zhongshuge เลย บอกเลยว่าโซนนี้คืออลังการสุดๆ เป็นมุมถ่ายรูปยอดฮิตที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในหนังแฟนตาซีเลยทุกคนคือมันว้าวมาก โซนนี้จะเป็นหนังสือที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเรียน เป็นโซนที่มีหนังสือเยอะที่สุด และมีมุมให้นั่งอ่านหนังสือเยอะมาก เพราะเป็นโซนที่มีหนังสือเยอะที่สุด ก็เลยมีคนหลากหลายวัยมากที่มานั่งอ่านหนังสืออยู่ที่มุมนี้ แต่เอาจริงๆ โซนนี้เป็นโซนที่ไม่ค่อยน่านั่งอ่านหนังสือเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นโซนที่มีคนเยอะที่สุด มันก็เลยเสียงดัง และคนส่วนใหญ่ก็จะมาถ่ายรูปมากกว่า นั่งอ่านหนังสือก็ดีถ่ายรูปก็สวย ไปจ้ะเดินกันต่อจริงๆ โซนเนี้ยเขาถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนเขาวงกตแห่งหนังสือ มันก็เลยจะเดินทะลุกันได้หลายมุมแบบนี้เลย
จะเอ
ฉันนึกว่าหนังอินเดีย ทุกคนบันไดเขาก็ทำเป็นหนังสือ กำแพงก็ทำเป็นหนังสือ นี่คือบันไดที่ขึ้นค่ะ ชั้น3มาถึงชั้นบนสุดกันแล้ว ชั้นนี้เป็นชั้นที่มีหนังสือน้อยที่สุด เพราะเป็นโซนที่ถูกจัดไว้ให้เป็นที่นั่งคุยหรือว่าประชุม ก็เลยเป็นชั้นที่แทบจะไม่มีหนังสือเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปดูฝั่งตรงข้ามกันดีกว่า เผื่อมีอะไรน่าสนใจ โซนนี้ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เหมือนเป็นจุดที่ให้คนมานั่งอ่านหนังสือมานั่งคุยกัน ถึงแม้ชั้นบนสุดจะไม่มีโซนหนังสือที่น่าสนใจ แต่ก่อนที่ทุกคนจะลงไปข้างล่างจะต้องสะดุดตากับมุมนี้แน่นอน ใครพกกล้องมาต้องไม่พลาดมุมนี้สามารถเห็นพระอาทิตย์ตกจากตรงนี้ได้ด้วย ชั้นบนสุดหมดแล้วไม่ค่อยมีอะไรมาก เดี๋ยวจะพาทุกคนลงไปชั้นล่างสุดที่เรายังไม่ได้เดินกัน
ซ้ายมือ จะเป็นโซนขายหนังสือ
ชั้นล่างสุดฝั่งซ้ายมือจากประตูทางเข้า จะเป็นโซนขายของพวกของที่ระลึกและหนังสือ limited มีพวกงาน art น่ารักน่ารักไว้เป็นของที่ระลึกหรือว่าของฝาก
อุ๊ยอันนี้สวยมากเลยอะ พัด งานอาร์ตโอ้โห แพงมาก อยากได้ทำแตกเชียว อันนี้น่ารักมาก จานอาริส อันนี้น่ารักมาก
ใช่ข้าก็ โดนจานตกข้าชอบมากแต่ข้าไม่ค่อยชอบราคาเท่าไหร่
ที่นี่ไม่ใช่แค่ร้านขายหนังสือทั่วไปนะทุกคน แต่ว่า มันคือ art อะทุกอย่างมันคือ art มันเหมือน จุดรวมศิลปะโห อันนี้คือแบบดีอะเอาไประบายเล่นได้เลย นี่ทุกคนแล้วพอระบายออกมามันจะเป็นรูปอย่างนี้มี texture ด้วยอะเฮ้ยดีมากอะสวยมาก นี่
นอกจากจะมีงานศิลปะเอาไว้เป็นงานอดิเรกได้แล้ว ก็ยังมีกล่องดนตรีน่ารักน่ารักไว้แก้เหงาได้ด้วย
สวยจัง สวยมากเลยอะ
คือลายมันสวยมากอ่ะ น่ารักมาก
ฝั่งขวามือเป็นคาเฟ่
ออกมาฝั่งนี้จะเป็นโซนคาเฟ่ นอกจากมุมถ่ายรูปสวยๆ ยังมีคาเฟ่ให้นั่งพักดื่มกาแฟนั่งอ่านหนังสือชิลๆด้วยนะ คาเฟ่ที่นี่มีทั้งพวกเครื่องดื่มแล้วก็ขนมราคาเริ่มต้น 28 หยวนหรือประมาณ 140 บาท ออกจากโซนคาเฟ่เดินมาด้านในสุดของชั้นล่าง จะเป็นโซนให้นั่งอ่านหนังสือหรือทำงาน บอกเลยว่าที่นี่คือมานั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือชิลๆได้ทั้งวันเลย คือได้ทั้งความรู้ได้ทั้งรูปสวยๆลง IG แน่นอน
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน 种书阁 ที่นี่นะนี่ว่าไม่ได้เป็นแค่ร้านหนังสือนะ แต่ว่าเป็นเหมือนเป็น art gallery ด้วย แล้วก็เป็น co-working space ด้วย นี่ว่าบรรยากาศมันดีมากๆเลย แล้วทุกคนชอบไหมคะ ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้มาเทียนจินนะคะ นิ้งก็อยากแนะนำมาที่นี่เลย 种书阁 บรรยากาศดีมากๆ แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คใหม่ เป็นแลนด์มาร์คเช็คอินใหม่ของเมืองเทียนจินด้วยนะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะ อยากให้นิ้งพาไปที่ไหนอีก เดี๋ยวครั้งหน้านิ้งจะพาไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งรีบปิดคลิปนะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมวิวตอนกลางคืนของเมืองเทียนจินกัน ออกมาข้างนอกก็คือมืดแล้วจ้า
อามิง